คือจริงๆอ่ะเราสองคนค่อนข้างจะคุยกันค่ะว่าแบบเออมันจะประมาณไหนนะเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าอีกสองปีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ค่ะเขาก็มี plan ไว้เรื่องอย่างเงี้ยจะให้เรามานั่งบอกว่าพร้อมแล้วไม่ได้นะคะ
อ่ะไม่ อ่ะไม่งั้นพี่ถามด้วยส่วนตัวหนูนะ
เราเราเราต้องรอให้เขาเดินมาแล้วทำเซอร์ไพรส์เราจะได้แบบเฮ้ยยังไม่พร้อมเลยเธอบ้าเหรอเธอมาขออะไรกันอย่างนี้เออเอออ่ะอ่ะอ่ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
หลายคนบอกว่าหนูนาไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วตอนนี้อ่ะอธิบายหน่อย
รับรับหน้าที่ค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยวค่ะแล้วอ่าเป็น fashion blogger แล้วท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณ
จริงๆเวลาไปท่องเที่ยวเราต้องเป็นคนถ่ายให้เขาป่ะหรือว่า
สองคนค่ะผลัดกันถ่ายใช่ค่ะมันเป็นงานไปแล้วใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างพอมันเป็นงานเหมือนว่าเออมันต้องไปทำงานไม่ใช่แบบไปพาชวนชวนทัวร์กันไปเที่ยวอะไรเงี้ย
มันเหนื่อยใช่ค่ะแต่กลายเป็นว่ามันก็จะมีเหมือนสมัยก่อนเราก็จะมีแบบเหมือนเป็นฝันว่าเอ้ยฉันอยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยมันเหมือนเราไปเที่ยวด้วยแล้วมันก็ต้องทำงานไปด้วยถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกอ่ะแต่มันก็เหนื่อยมากเพราะมันต้องแบบคิดคอนเทนต์ตลอดใช่ค่ะ โอ้ยทุกวัน
หมายว่าเราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยเหรอก็คือตีกันตลอด
<laughs> อ่าส่วนใหญ่แล้วนะคะตอนไปเที่ยวจะไม่ค่อยตีกัน
อ่า
เพราะว่าต้องมันไม่มีใครให้พึ่งไงอยู่กันสองคนมันก็ต้องพึ่งกันเองแต่อยู่อยู่ไทยนี่คือตีกันฉ่ำใช่ไหมคะ
แล้วอย่างแล้วอย่างเวลาไปเงี้ยกระเป๋าน้ำหนักใครมากกว่ากัน
เราหรือเขา
ให้ทาย
เขาไหม
ถูกต้อง <laughs> แฟชั่นใช่ค่ะคือคือจะสลับกันใส่คืออย่างแฟชั่นหนูเนี่ยเขาก็เป็นคนเซ็ตนะทุกครั้งใช่ค่ะทุกครั้งเวลาจะไปเที่ยวตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะเตรียมเสื้อผ้าไปอ่ะ
เขาแฟชั่นเยอะอ่ะ
เขาไปบ้านเธอเลยนี่
ใช่เขาไปหาหนูที่บ้านเพื่อที่จะเป็นคนเลือกและ fitting fitting ทีละชุดว่าชุดเนี้ยอ่ะสวยเหมาะกับ
ไป fitting ให้ที่บ้าน
location ได้ผ่านชุดนี้อย่างนี้ใช่ค่ะว้าว
แรกแรกแรกๆไปพ่อเราว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
แรกๆไปอ่ะคนที่บ้าน
พอไม่ พอหึมพอไม่คุย
ยังไงยังไงบ้างพ่อเขาแบบยังไงบ้างอุ้ยมาถึงบ้านเลยมาเหยียบรัง
พอไม่คุย นิ่งๆค่ะนิ่งๆพอจะหึมหึมไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆก็แบบเริ่มแบบคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะชวนคุยกลายเป็นลูกรักและลูกรักพ่อลูกรักแม่
พ่อเขางงไหมว่าทำไมอยู่ดีต้องมา fitting กันแบบว่า
เออมาจัดแจงลูกสาวเขาอะไรขนาดนี้
เขาน่าจะรู้นิสัยลูกสาวเขาอะค่ะคุณพ่อ
ยังไงบ้างยังไง
<laughs> ใช่ค่ะว่าจะแบบจะเออไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยแต่งอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
พอมีแฟนช่วยมาดูแลเรื่องนี้พ่อก็รู้อุ้ย
อุ้ยแฟนเลยเหรอ
อุ้ย
พ่อพ่อพอมีพอมีคน
คนคุยโอ้โห
คุยมานานแล้วจ้ะ
คุยมานานแล้วนะ
พอมีคนคุยมาช่วยดูแลนี้พ่อก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็รู้สึกว่าเราเออก็แต่งตัวน่ารักขึ้นค่ะ
แล้วเรา
ชมตัวเองชมตัวเองเราไม่มีใครชมเราต้องชมกันเองใช่ไหมคะ
อย่างเมื่อกี้บอกว่าเป็นลูกรักเขาพ่อเขายังไงเขาเปิดใจยังไงบ้างก่อน
จูเนียร์
คุณพ่อไม่เท่าไหร่
แม่เหรอ
คุณแม่ดีกว่า
ยังไง
ใช่ค่ะเมื่อก่อนนะไม่เอาเลยนะจูเนียร์ไม่ฉันจะเป็นใครเป็นลูกชายมายุ่งกับลูกสาวฉัน เดี๋ยวนี้ไม่โทรหาหนูแล้วค่ะโทรหาจูเนียร์
อ่ะแล้วเขามีวิธียังไงที่ทำให้คุณแม่รู้สึกว่าไว้วางใจ
อืมคือคือจริงๆแล้วอะเขาอะเข้าหาผู้ใหญ่แบบน่าเอ็นดูอยู่แล้วใช่ค่ะแต่เมื่อก่อนคุณแม่เขาจะแบบไม่ปั้นปึ่งอะไรอย่างงี้นิดนึงตามภาษาแม่หนูอะเนาะ
วางมาด
ใช่ค่ะวางมาดนิดนึงแต่พอเขาได้รู้จักได้คุยเขาก็รู้เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากได้อะไรจากลูกสาวเนี่ยให้ไปคุยกับเขาดีกว่า
อ๋อเป็นสะพานอีกทีนึ
จริงๆเรา
<laughs> ใช่
ง
จริงๆเราเป็นคนกลางเรามีดีลให้ไหมว่าให้สองคนเขาแบบว่า
ค่ะ ไม่หนูอะดื้อสุดเลยใช่ค่ะดื้อสุดเลยในบ้านค่ะก็
แต่เราไม่ไม่มีแบบไปไปคอยเป็นกาวใจแบบว่าเอ้ยแนะนำนั่นโน่นนี่อะไร
ค่ะ ไม่มีเลยเขาว่าเป็นกาวใจ
เอาไม่ใช่เรา
อ๋อทำไมเวลาเรากับแม่ตึงๆกัน
<laughs> ใช่ค่ะ หนูหนูกับแม่นี่เหมือนแบบ เหมือนเจอกันไม่ได้ค่ะเจอกันแล้วแบบ
คือเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันที่แบบ
เพื่อนกันเพื่อนกันคือเจอกันแล้วจะต้องมีเรื่องแง่งกันตลอดแต่คือไม่ได้แบบทะเลาะอะไรนะคะแต่คือจะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่สนิทอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตัวติดกันแล้วเขาก็จะเป็นคนคอยประนีประนอมใจเย็นๆนะทั้งสองคน
ความสนิท
จริงๆก่อนที่เข้าไปด้วยความที่พ่อแม่ห่วงเรามากเขามีถอดใจไหมหรือว่าเขาแบบว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
พุ่งชน
ก็มีถอดใจนะใช่ค่ะแต่เขาก็รู้ว่าเราก็ดื้ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงเขาถอดใจว่าแบบเอ้ยมาปรึกษาเราอย่างนั้นเหรอว่าเอ้ยเหนื่อยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเขามีว่าแบบคือเขาไม่ได้ถอดใจเรื่องนี้แต่เขาแค่รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่จะเข้าไปคุยกับแม่ได้แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรอ้อนนิดเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ยอมใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็มีการบอกโพย
มีบอกโพยค่ะซึ่งจริงๆคุณแม่ชอบคนอ้อนใช่แต่เขา
ซึ่งเราไม่อ้อนหนูนาไม่อ้อน
โนเลย ค่ะ
แล้วเอาจริงที่บ้านอยากอยากให้แต่งไหมเออไหนๆก็แต่ง
เพราะทุกอย่างมาดูพร้อมกันหมดทุกอย่างแล้วว่า
แม่ก็
นานแล้วด้วยมันนาน
เหมือนจูเนียร์ดูแล
แกล้งแกล้งแกล้งพูดไปจูเนียร์เปิดดูอยู่
ใช่แบบ
ยังไม่โตเลยหนูยังเป็นเด็กเลยโอ้โห
แล้วแล้วมีมีความคิดไหมอยากใส่ชุดแต่งงานอะไรเงี้ย
คือจริงๆอ่ะคนที่คอย plan เรื่องเนี้ยค่ะจะเป็นเขา เขาก็มีคิดมี plan ส่วนส่วนหนูยังแบบเหมือนเหมือนยังใช้ชีวิตวัยเด็กไม่คุ้มอ่ะตอนนี้ก็เลยแบบเที่ยวเก่งเล่นเกมติดการ์ตูนใช่ก็คือเราก็เลยแบบใช้ชีวิตตอนนี้แบบเต็มที่มากใช่ค่ะก็เลย
แล้วถ้าสมมติไปเที่ยวด้วยกันแล้วเขาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะหนู
แกล้งล้มคุกเข่า
ใช่แบบเจ้าหญิงดิสนีย์โดนขอแต่งงานเงี้ยโอ้
ไม่รู้ <laughs> เขินเฉย
พี่พี่ถามตัวหนูนาหนูนาจริงอยาก
อยู่ก็เขินเฉย
พร้อมไหมเออ
แต่งงานมาวันเนี้ยถ้ามันทุกอย่างมันก็ครบกำหนดด้วยเวลาด้วย
คือจริงๆอ่ะเราสองคนค่อนข้างจะคุยกันค่ะว่าแบบเออมันจะประมาณไหนนะเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าอีกสองปีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ค่ะเขาก็มี plan ไว้
ปีหนูนาอายุเท่าไหร่แล้ว
อีกสองปีก็เพิ่งยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเอง
อุ้ยแต่เหมาะเหมาะแล้วนะ
หนูนาไม่สีหน้าเราอย่าเลิกลักเวลาบอกตัวเลข
ไว้
ใครถามก็คือยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดตลอดเลย
อ่ะแล้วพอมันมีเรื่องนี้พ่อแม่เราว่ายังไงบ้างกับเรื่องอนาค
แม่ ไม่เร่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซึ่งจริงๆแล้วว่ากลายเป็นคุณแม่จากเมื่อก่อนนะคะที่ไม่โอเคตอนเนี้ยคุณแม่เนี่ยเป็นคนเร่งให้อยากแต่งงานแล้วใช่
ให้มาขอ ให้จูเนียร์มาขอเลย
ถูกค่ะเหตุผลเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเป็นผู้หญิงนะคบกันมานานนะอย่างงู้นอย่างงี้ซึ่งเราก็เหมือนเดิมคนดื้อเราก็บอกว่ายังไม่พร้อมหนูยังแบบยังเล่นอยู่เลยหนูยังเที่ยวอยู่เลยยังแบบทำเรายังทำหัวฟูนั่งทำคอนเทนต์คิดงานกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงมันก็เป็นคอนเทนต์นะงานแต่งก็คอนเทนต์นะ
เรื่องอย่างเงี้ยจะให้เรามานั่งบอกว่าพร้อมแล้วไม่ได้นะคะ
เออ
อ่ะไม่
อ้าวแล้วฝ่ายชายละ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามด้วยส่วนตัวหนูนะ
เราเราเราต้องรอให้เขาเดินมาแล้วทำเซอร์ไพรส์เราจะได้แบบเฮ้ยยังไม่พร้อมเลยเธอบ้าเหรอเธอมาขออะไรกันอย่างงี้เออเอออ่ะอ่ะอ่ะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าคิดแหละ
แป๊บนึง
แต่ว่าคิดแหละ
แป๊บนึงสรุปพร้อมไม่พร้อมวะ
พร้อมแหละพร้อมแหละ
เออถึงเวลาแล้วแหละ
ไม่พร้อมแบบพร้อม
อ่ะโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่ายังไงกับเรื่องแต่งงานนะวันนี้ถามตัวเราเองอะ
ค่ะ คือด้วยความที่ตอนเนี้ยคือด้วยจะพูดยังไงดีคือตอนเนี้ยคนอื่นเขายังไม่แต่งไงอย่างตอนเนี้ยหนูเล่นเรื่องอ่าฟ้าจรดทรายใช่ไหมคะถ้าพี่ณเดชน์แต่งหนูก็แต่งแต่แค่นั้นแหละ
อ่า ทำไมเอาไปไปผูกกับเขา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่พวกคนอื่น <laughs> ก็รอไงว่าเรทอายุคนที่อายุใกล้ๆพวกเราเนี่ยก็รอว่าเขาแบบเอ้ยยังไม่แต่งงานอย่างนี้อย่างนี้
เพื่อนเราก็แต่งไปเยอะแล้วนะ
เขามีลูกเขามีครอบครัวแล้วเราไม่อยากมีอย่างเขามั้งเหรอ
หนูมีลูกสามแล้วค่ะลูกแมวที่บ้าน <laughs> รอรอค่ะรอรอให้ใกล้ๆคนเลทใกล้ๆกันพี่เขาเป็นพี่ไงให้เขาแต่งกันก่อนแล้วเราก็ค่อยแต่งตาม
สู้อยู่
อ้าวแล้วเวลาหลังเป็นงานแต่งงานพี่หรือเพื่อนความรู้สึกเรา moment ไม่มาเลยเหรอ
มีเราก็มีรอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องรอให้เขาแบบทำเซอร์ไพรส์
เอาจริงๆตั้งแต่จับมาพี่ว่าหนูนาพร้อมแล้วนะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
ตั้งแต่เจอกันมา
เรา
แล้วก็พี่จูเนียร์ก็มาแล้ว
เอ้ยตอนนี้เลยเหรอ
เอออ่ะก็พร้อมตอนไหนก็อย่าลืมบอกกันนะคะ
ได้ค่ะอีกอีกสักแป๊บหนึ่งรอรอพร้อมทางด้านอ่าสถานภาพการเงินนะคะเดี๋ยวจะ <laughs> ใช่ค่ะ